หยังบัดนี้
อืมเอา ควายนี่คือกันพี่น้องโอ้เดี๋ยวมันเตรียมสิออกแล้วพี่น้อง โอ้ กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายไปสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง พบกันอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไส ว่างงานมื้อนี้
สร้างก็เป็น
สิพาพี่น้อง ไปหาคุดจิหล่อมื้อนี้ กับ นางเอกเพิ่นมาแหละ หาคุดจิหล่อ ฝนตก สองสาม มื้อมานี่ บ่ฮู้ว่าสิมีควายจิหล่ออยู่บ่พี่น้องเนาะ ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ ไปไปขุดจิหล่อนำกันพี่น้อง บรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้มีงานเกี่ยวข้าวมาหาขุดจิหล่อได้บ่
เด็ดเลยเด้
ดี โอ้บ่มีของใส่เนาะ
เอาของมา
ใส่ ใส่ขวดเนาะพี่น้อง หาก็ได้ตัวหนึ่ง มีอยู่บ่นี่ไง
หักไม่
มันมีหักใหม่เนาะ ไปหาควายใหม่ แถวนี้มันควายจิหล่อบ่หลายนะแถว โอ้นี่ได้ควายได้พี่น้อง พออีกแล้ว ขุดให้มันเห็นเด้อ จิหล่อยามนี้มันออกไข่แล้วบ่
ให้เลย
ควายนี่ก็เลิก พอสมควรพี่น้อง
เลิกเลิกควรนี่
อ๋อตัวยังบ่เห็นยังบ่ได้อยู่
โอ้ย
พอบ่ โอ้ยบ่แม่นมันออกไปแล้วบ่
อืม
พอหักใหม่
นี่
โอ้ใส่
ขึ้นหูนี่
โอ้เดี๋ยวมันเตรียมสิออกแล้วพี่น้อง โอ้ ที่รอตัวที่สอง
นี่
บางที่บางบางบางควายมันก็มีสองโตเลยพี่น้อง
หูนี่มันได้สองตัว
ที่รอยามนี้ มันสิซ้อนสองนะ สิได้ ตัวซ้อนสองตัวนี้ ควายนี่ได้สองสองตัวพี่น้องเลย บอกว่าสิมีหดสาม ไปไปหาควายไหม มีแต่คอย ห้อยเก่าเขาขุดแหละพี่น้อง บางควายมันก็ออกไป นี่คือควายนี่ มันออกแล้วตัวนี้นะ พออีกแล้วบ่
เฮ้ย
โอ้ยซับแล้วพี่น้อง มาตัว ดีตัวที่สี่พี่น้องเอ้ย จิรอยามเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง อยู่แถวแคมป่าแคมดงแถวนี้แหละ มื้อนี้บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย แดด แดดคักเลย อยู่ตรงไร่ตรงนาธรรมชาติบ้านเฮา ไม่ได้ไปทางใดพี่น้อง
มีหยังบ่ได้
นี่เอา เอาตัวฮ้อนแดดฮ้อนแดดบ่ไหว ขอขอห่มกันพี่น้อง
กุ๊กก็บ่มี
ได้แล้วบ่ มีจักโต
ตัวเดียว
ควายจิตลอกหลายพี่น้อง เพราะว่ายามนี้มันเข้ามันในแคมป่า
เห็นหูใส่ตรง
โอ้คือเลิกแท้ คันบ่ได้ก็
ตัวนี้คือเลิก
ก็บ่เอามันเด้อ นักขุดค้นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นขุดค้นบ่อคำบ่อเงินขุดค้นนักห้องใต้ดิน ได้อีกแล้วพี่น้อง เอาใส่ขวดเอาไว้ ดิ สิพอกินเที่ยงเลยได้อนี่ อยู่สองคนมานี่อยู่ไฮ่อยู่นาสองคนพี่น้องเอ้ย มาหาขุดจิรอ ควายจิหล่อได้นี่เฮ็ดตะบูอยู่พี่น้องควายใหญ่เลย มาลุ้นนำกันว่าสิได้สิมีจักตัวอยู่บ่นี่หูมันอยู่นี่ เอาเบิ่งทางขานี่ก่อน ต้องเราต้องขุดไปตามลายมันเด้อพี่น้อง อ๋อ มีจักหูนี่นะ ต้องค่อยขุดเด้ออย่าไปซับตัวมัน อุ้ยอุ้ย อ๋อก็คือเลิกแท้นี่นะ อันนี้แต่อยู่ห่มพี่น้องเอ้ย อ๋อไปตามหักไม้ อุ้ย อ๋อพอแล้วพี่น้อง ฟ้าก็ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อ เดี๋ยว
ได้ตัวเดียว
นี่ได้ตัวเดียว ตัวแม่ ไข่ยังไม่ทันมีพี่น้อง โอเค เรียบร้อย หากินง่ายๆพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮา บ้านนอกคอกนาหาขุดจิหล่อหาหน่อไม้ กินอาหารพื้นบ้านแบบนี้แหละพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ บ่คืออยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง อยากกินหยังก็มีแต่ซื้อกินสั่งกินอยู่ในห้าง อ่าขุดจิหล่อ
อืมเหลือ
ขุดจิหล่อยามเที่ยงพี่น้อง เลิกบ่
เลิกเลิก
โอ้ยบ่ฮอดบ่ถึงจักเทื่อบ่ได้ได้ มันสิได้อยู่บ่ตัวนี้ เศร้า นักขุดเพิ่นก็เก่งขนาดพี่น้องเลย หักไม้หักตอกก็บ่ได้หยังมุ่นอุ้ยปุ้ย
เอาอยู่ไสเลยบัดนี้
โอ้เลิกคันเลิกหลายก็บ่ต้องเอามันเด้อ ไปหาเอาควายใหม่ บ่ได้แล้วก็ปะ
อุ๊ย
โอ้สรุปแล้วบ่ได้ซ้ำควายนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่นี่มาขุดควายนี่ ใส่แล้วขุดละ
เอาเลยดิ
โอ้เอาละ โอ้ นัก นะพออีกแล้วขุด สามสี่ บาทฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บางตัวมันตื้อ ใช่ล่ะ มันคือขอหล่อไป
อืมมันตื่นขุดไว้กับซับมัน
โอ้ย
ควยนี่ได้สองเห็นว่าปานน่ะสิทิ่มมัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวนี้ วันนี้ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย อืม พอได้กินเที่ยงนี่ดอกมื้อนี้นะ หมู่หมู่เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ยังบ่แล้วเฮามาขุดจิหล่อพี่น้อง ขุดจิหล่อขุดจิหล่อตากแดดบัดนี้โอ้ย เป็นวินกับบัดนี้แหละ โอ้โอ้บ่ไหวไว้เข้าห่มเข้าห่ม
เขาได้ ตัวนี้จะว่าสิสามสามหู
แดดก็แดดยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนขนาด มาขุดจิหล่อมาขุดจิหล่อยามเที่ยงโอ้โห เป็นตาได้อยู่บ่ บ่ได้แล้วเป็นเศร้าเด้
แน่
นี่
<laughs>
ซับซับพี่น้องเอ้ย
สามหูเฮ้ย ซับก็เอานะแม่
เอามันอยู่บ่
เอา นี่ มันสามหูน่ะสองเลยตัว
พออีกแล้ว ตัวนี้ตัวนี้
ใช่แหละหูน่ะ
นี่ดีได้อีกแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ซับคอแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาเข้าไป
นี่อีกหูนี่
โอ้ย ไว้นี่มีสามตัวพุ่นบ่ ใส่ละหูมันคอยนะตี เด็เด็เด็นั่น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 
แน่แน่ เอาไป
เห็นบ่
กำลังสิขึ้นมาหัน
ใส่ละ
เด้
โอ้ลงไปลุ่มเลยพี่น้อง
สามตัว
ควายนี่ถือว่าได้สามตัวพี่น้องเอ้ย จะรอยามนี้ สอนสามก็มีสอนสองก็มี เออเออครบมือครบมือ โอ้ย โอเค พออีกตัวหนึ่งพี่น้อง มันขุดไปขุดไปให้เฮาเก็บ จืดจะเอ โอ้ครบมือข่อยครบมือข่อย ได้เรียบร้อยพี่น้อง
แน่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 
มาพออีก อีกตัวหนึ่งพี่น้อง จิตโลตัวนี้ถือว่าตื้น ขุดลงไปสามสี่บาทได้อีกแล้วพี่น้อง ดี ครับบอ โอ้ยแล้วเที่ยงอยู่ดอกมื้อนี้นะ ใช่ล่ะ ป๋าตัวนี้คือเลิกแท้
นี่เด้อ
โอ้ย มาเอาอีกพี่น้องอ๋อต้องเลิกแท้ตัวนี้ ควายนี่คือบ่ขุด งอกบ่ โอ้ยออกแล้วหูปึ้งๆพี่น้อง อีกแล้ว อึ๊บ นี่ ขุดแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ได้หลายเติบ กินสองคนกับบ่เบิดดอกปัน โอเคพี่น้อง ขุดจิรอมานี่ ตัวนี้แห้งตื่นพี่น้องเอ้ยขุดสามบาท พ่อเฉย นี่ จิรอมานี่คือว่า ตัวตัวอ้วนอุยลุย คือลงยากแท้นี่ เอ้า ปลาตัวนี้พี่น้อง บ่อนเขาเจ้าขุด เถื่อนเลยแถวนี้จิรอหลายพี่น้องเอ้ยแถวนี้ มันอยู่ตามมันเดิน แคมป่าพี่น้อง มันก็สิหลายแน่จิรอ ทางนี้นะเข้าเกี่ยวก็เริ่มแล้วเบิด
ลึก โอ้ยไงเฮ้ย
เดี๋ยวเรามาสังเกตเบิ่งกันว่า จิรอฮู้ใดมีฮู้ใดบ่มีเนาะพี่น้อง ก็คืออันตัวนี้นะ ควายนี่นะมันสิมีพี่น้องยังบ่ทันได้ออกเลยเห็นบ่ มันสิอ้นขึ้นมาเฮ็ดตัวบุอยู่เลย แบบนี้ถือว่ามันมันยังบ่ทันได้ออก แล้วบัดนี้เรามาสังเกตเบิ่งว่า ควายใดที่มัน มันบ่มีหรือว่ามันออกไปแล้วพี่น้องนี่เราสิมาสังเกตเบิ่งว่า ฮูมันสิเป็นฮูแบบนี้ ฮูบ่มีอันขี้ควายอ้นไว้นี่แสดงว่ามันออกไปแล้ว ขุดลงไปก็บ่เจอบ่พ้อดอกพี่น้อง มันออกไปแล้วเด้
โอ้ยตื่นอีหลีตัวดิ
จิหล่อมันออกไปแล้วมันไปหาเฮ็ดควายใหม่ ก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง ควายนี่คือกันพี่น้อง มีสองฮู มันออกไปแล้วอันนี้ ถ้าขุดลงไปก็บ่เพาะบ่เจอดอกแบบนี้นะ ดิ เป็นฮูจึงปึงอยู่แบบนี้ออกไปแล้ว
โอ้ยน่ะ
ขุดลงไปคิดว่ามันบ่มีพี่น้อง <laughs> มันขึ้นมาห้องใส่
เอ้า
นี่ดิ
จนสิ
จ๊ะเอ๋ อ่าข่อยจิหล่อหลายพี่น้องเลย ขุดบ่ไหวแล้วมื้อนี้นะเมื่อยละ นี่นักขุดของข่อยเมื่อยเลย บ่ไหวเพิ่นนะ
ควร ควรนี่ต้องสองโดด
เมื่อยเพิ่นนะ
มันใหญ่
หิวข้าวแล้วเพิ่นนะ ขุดนำบ่ไหวเลย นี่เอา เอาต่อ
ก็ก็หักไม่ใหญ่เลยแล้ว
อยู่ห่มไม้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้แดดปานใดอยู่นี่
ไป
เอ้าบ่ได้บ่
บ่เมื่อย
อ่ะเมื่อยแล้วก็เมื่อพอสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ ขุดจิรอ เมื่อยแล้วก็พอสำนี้ละ ยังหลายข่อยนะเต็ม แถวนี้ผู้แถวนั้นแห่งหลายผู้ แถวนั้นห่มไม้แถวนั้น อุ้ยขุดจิรอน่ะหลายหลาย ขุดจิรอได้ซ้ำนี่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> มันแดดแฮงบ่ไหว แดดแดดพวกมัน สิบสองโมงเนาะพี่น้อง
สองโมงแหละ
มันบ่ไหวเลยเออ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ มื้อนี้ก็แดดก็ดอกกระเดียมื้อนี้นะ แต่ละมื้อคือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เอามาค้ามบ่
มื้อนี้แดดคักได้ซ้ำนี้พี่น้อง ได้พออยู่พอกินสองคนมื้อนี้ พอได้กินตอนเที่ยง อ่ะซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะคือจิรอมื้อนี้
กก